ครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car รถมือ 2 กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับมดหยิบรถมือ 2 หยิบมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะฮะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะฮะภายในภายนอกนะครับทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับมดจะหยิบมาเป็นตัว Toyota Fortuner นะครับผมเป็นโฉมแชมป์นะครับผมเป็นตัว TRD 4 นะครับเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับผมแล้วก็เป็นตัว 4 wheel drive นะครับผมขับ 4 กันเลยทีเดียวนะครับคันนี้เป็นปี 2012 ครับบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับรถสวยสภาพนางฟ้านะพร้อมส่งมอบมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมท่านใดที่มองหาอยู่หรือว่าสนใจเนี่ยคันนี้ราคาหน้าร้านนะจะเปิดมาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับแต่พิเศษสุดๆอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวลูกค้าท่านใดที่ทักมาหากับ Most Best Car นะครับนัดวันมาดูนัดวันมาจองกับ Most Best Car มาโดยตรงนะมดลดราคาให้ทุกคันกันเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 729,000 บาทนะครับผมย้ำว่า 729,000 บาทเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมเพื่อที่ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรีวิวนะครับภายนอกภายในนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner หน้าแชมป์ตัว TRD 4 คันนี้กันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันก่อนนะครับสักครู่นะครับ ครับผมสำหรับตัวคันนี้นะครับผมจะเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมเครื่องยนต์ D4D นะครับแล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะ CC จะอยู่ที่ 2,882 นะครับผม CC นะ 171 แรงม้านะครับผมเป็นตัวเครื่องยนต์4สูบนะครับผมคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเดิมหมดเลยนะตัวฝากระโปรงเนี่ยก็ฝากระโปรงเดิมนะตรงซีลตะเข็บด้านบนนะเป็นตัวซิลิโคนเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้นะครับ เครื่องฟิตๆแน่นๆกันเลยนะจะสังเกตเห็นได้นะเดี๋ยวผมจะลองชักควันออกมาให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีควันกันเลยทีเดียวนะครับเครื่องฟิตๆแน่นๆอยู่เลยนะครับผมคันนี้นะแอร์เย็นมากด้วยครับคันนี้ใครสนใจนะครับนัดวันมาดูนัดวันมาจองนะฮะมาดูลองดูหน้างานกันเลยก็ได้นะครับผมอ่ะตัวหน้าไฟคันนี้นะครับไฟหน้าคันนี้นะฮะจะเป็นตัวไฟโคมไฟระบบ โปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นดวงๆนะฮะมาพร้อมกับไฟโฉมแชมป์นะครับผมดูสวยงามมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะได้มาเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างออกศูนย์นะครับคันนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวไฟ LED นะฮะตัวลูกค้าเก่าจะเสริมมาให้นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวลิ้นกระจังหน้านะครับผมตัวนี้นะฮะดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมสไตล์ตัว TRD Sportivo กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ตัวล้อคันนี้นะครับผมจะได้มาพร้อมกับตัวล้อ แม็กขอบ 22 นะครับผมรัดมาพร้อมกับยางนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวขอโทษนะครับคันนี้นะฮะยางจะเป็นเบอร์ 265 นะครับทับ40ทับ R22 นะครับผมคันนี้นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมตัวกระจกข้างคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับตัวด้านข้างเนี่ยก็จะแปะสติกเกอร์คำว่าตัว TRD Sportivo นะฮะดูสไตล์โฉบเฉี่ยวนะครับผมเป็นตัวโฉม TRD 4นะครับผมสำหรับตัวคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมารับชมตัวด้านฝั่งคนขับกันก่อนเลยนะฮะด้านภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับผมค่อนข้างเกลี้ยงอยู่นะครับด้านตัวเบาะนะครับถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยไม่ค่อยได้ลงน้ำหนักมากนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมด้านฝั่งคนขับจะมาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้า4บานนะครับด้านฝั่งคนขับจะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับออโต้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่มปรับไฟระดับเรือนไมล์นะครับคันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะจะมีตัวระบบ Security ให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวคันนี้นะครับ พวงมาลัยคันนี้นะฮะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมคันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพวงมาลัยด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำออกสีเทานิดนึงนะฮะดำอมเทานะครับแล้วก็จะถักมาพร้อมกับตัวด้ายสีแดงด้วยนะฮะสไตล์ TRD นะครับผมแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะฮะด้านล่างของใต้พวงมาลัยเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กกันด้วยนะครับผมด้านบนของพวงมาลัยจะตัดมาพร้อมกับตัวลาย Kevlar สีดำนะดูสวยสดงดงามดูโฉบเฉี่ยวนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะฮะสามารถเพิ่ม volume ลด volume ได้นะครับหรือว่าปรับโหมดเปลี่ยนโหมดรับสายวางสายกันได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมจะเป็นไมล์แท้กันเลยทีเดียวนะฮะจะอยู่ที่ 108,000 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่น้อยไม่มากนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นตัว TRD 4 นะครับแล้วก็เริ่มกันจากด้านตัวหน้าจอเนี่ยลูกค้าเก่าจะแต่งมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวคอนโซลหน้าจะเป็น Kevlar นะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็ด้านตัวหน้าจอเนี่ยจะมาพร้อมกับตัว Navigator ออกศูนย์แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยกันด้วยนะฮะคันนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะนี่ครับผมตัวกล้องถอยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว SD card นะครับได้ถอดเก็บเอาไว้นะครับจะนำมาให้ลูกค้าภายในวันส่งมอบรถนะครับด้านล่างนะฮะจะเป็นตัวระบบแอร์ดิจิตอลนะครับผมคันนี้นะแล้วก็จะเป็นตัวที่เปิดปิดแอร์ราวด้านหลังนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่มกันลื่นไถลด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ 4นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ 4นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะฮะขั้นบันไดนะครับตรงคอนโซลตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลาย Kevlar เช่นกันนะครับผมแล้วก็ตรงหัวเกียร์เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้ายสีแดงนะครับผมสไตล์ TRD อีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวฟังก์ชันด้านหน้าเนี่ยคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมารับชมกันต่อด้านหลังเลยนะฮะ สำหรับเบาะตัวด้านหลังก็ถือว่าเกลี้ยงทั้งคันกันเลยทีเดียวนะเบาะตัวด้านหลังก็เกลี้ยงนะห้องโดยสารก็กว้างนะฮะจะแถมมาเป็นตัวโคม 6D ให้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวเจ้าของเก่านะครับผมเพดานก็เกลี้ยงนะคันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวแอร์ราว3ตอนกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันต่อด้านหลังกันได้เลยนะครับ ตัวไฟด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดดวงไฟให้ดูก่อนนะฮะ จะมาพร้อมกับตัวโฉมไฟหน้าแชมป์นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ตัว TRD Sportivo นะครับผม มาพร้อมกับตัวกล้องถอยด้านหลังเนี่ยฮะ แล้วก็ ด้านหลังนี้ก็กว้างนะครับ แล้วก็ปูพรมผมดีมาให้ด้วยนะ สามารถเก็บบรรจุของสัมภาระนะครับเบาะแถวที่2นะครับ หรือว่าแถวที่3เนี่ยสามารถพับเก็บพับขึ้นได้นะครับผมสามารถเลือกใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยนะ ใครจะเก็บของนะ ก็จุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม หรือว่าจะพับลงมานะ เพื่อให้ผู้โดยสารนั่งก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อได้เลยนะฮะแล้วก็น็อตฝาหลังเนี่ยน็อตฝาหลังสีเดิมนะครับผมสีเดิมโรงงานนะ สีไม่มีกลับสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสำหรับตัวคันนี้นะ แล้วก็ตัวฝาถังนะฮะฝาถังน้ำมันจะเป็นฝาถังโครเมียมนะครับผมคันนี้นะครับแล้วก็เรื่องตัวเม็ดอาร์ตนะครับผมท่านใดที่พอดูรถมือสองรถยนต์มือสองเป็นเนี่ยเขาต้องดูกันแทบทุกคนอยู่แล้วนะฮะตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยก็เดี๋ยวผมถกให้ดูนะฮะ ตัวนี้ก็คือเม็ดอาร์ตเดิมๆนะฮะเดิมโรงงานหมดนะครับเรียงเม็ดสวยๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะสำหรับตัวราคา 729,000 บาทนะครับผมคันนี้ได้เป็นตัว TRD 4 กันไปเลยนะฮะด้านหน้านะครับคอนโซลหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคอนโซลหน้าสีดำนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับเพื่อความปลอดภัยในการโดยสารนะฮะถือว่าปลอดภัยทั้งคันกันเลยแหละครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ย safety ทั้งคันกันเลยทีเดียวนะครับผม จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวหน้าแชมป์นะฮะเป็นตัว TRD 4 นะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่ามองหาเป็นรถยนต์รุ่นนี้อยู่นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกับ Most Best Car มาโดยตรงกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์คันนี้รุ่นนี้นะครับหรือว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นอื่นเนี่ยทาง Most มีรวม มีให้เลือกรวมมากสูงสุดถึง200คันกันเลยทีเดียวนะนับว่ามากที่สุดในย่านมีนบุรีกันเลยนะครับหรือว่าถ้าท่านใดที่มองหาเป็นตัวรถ SUV 7 ที่นั่งนะฮะโมดมีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียวนะลองติดต่อสอบถามกันมาก่อนนะครับมีตัวเช่นตัว Fortuner อย่างนี้นะครับมีทั้งหน้ายักษ์นะครับหน้าแชมป์หรือว่าจะเป็นตัวนิวนะครับเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวปาเจโร่นะครับโมดก็มีนะครับหรือว่าจะรวมไปถึงตัวเทเวเซอร์นะฮะแล้วก็มิวเอ็กนะฮะนิสสันเอ็กเทลโมดก็ยังมีเลยครับหรือว่าจะเป็นตัวรถยนต์ครอบครัวใหญ่ๆนะครับเช่น Toyota Majesty นะฮะโมดก็มีนะหรือว่าจะเป็นตัว Toyota Alphard นะครับมดก็มีนะครับผมสามารถทักมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมเป็นช่องทางการติดต่อของมดนะครับ ตอนที่ลูกค้าตรงที่ลูกค้าดูอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นช่องทาง YouTube นะครับผมชื่อว่า Most Best Car รถมือ2นะครับแล้วผมก็ฝากกดไลค์1ไลค์นะฮะ1แชร์1
Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วย
จะเป็นทางแฟนเพจ Facebook หลักของมนนะครับผมสามารถเข้าไปอัปเดตกันได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่เข้ามาใหม่ๆนะฮะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่หาเป็นตัวรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะสามารถเข้าไปอัปเดตกันได้ที่แฟนเพจ Facebook หลักของมนนะครับจะชื่อว่า Most Auto Best Car นะครับหรือว่าจะเป็น Line ID นะครับผมเบอร์นี้สามารถใช้แอดไลน์กันได้เลยนะฮะเบอร์ 098490 นะครับ 2739 นะครับหรือว่าโทรเบอร์โดยตรงเลยฮะเด้งมาทักหากับมดได้เลยนะครับผมหรือว่าโทรมาคุยรายละเอียดกันก่อนนะครับผมเบอร์ 0984902739 เช่นกันนะครับและทางมดเนี่ยยังมีบริการรับซื้อขายเทิร์นรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อกันด้วยนะครับผมท่านใดที่ต้องการแลกรถเนี่ยหรือว่าเอามาเทิร์นรถเนี่ยติดต่อกับมดมาได้เลยนะครับผมมดให้ราคาดีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับมดต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ